ตัดยาว เวลาทำงานนะ ป้าช่างใหญ่ลงมือเองเลยจ้า ยิ้มหวานหน่อยช่างใหญ่ เฮ้เอ๊ะเฮโฮเออเฮ้ เฮ้ย ติ๊กตัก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  ซูมครับซูมครับช่างใหญ่ยิ้มนะครับตอนนี้ <laughs> ตัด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  โอ้โหฝีมือนะเนี่ย ทำเป็นได้ไงเนี่ยโอ้โหเรียนมาเป็นก่อสร้างแล้วบิ๊กอะ ได้ไหม แทนแทนแทน ฉัน อันนั้นนั่นนั่นนั่น โอ้เลยไม่กี่ชิ้นแล้วครับตอนนี้อมยิ้มนะครับช่างยิ้มหวานนะ ใกล้จะเป็นไทยแล้วใช่ใช่ใช่ แต่เอช่างใหญ่เก่งจัง <laughs> นั่นแน่หิวข้าวหรือยัง นั่นแน่นั่นแน่ อมยิ้มนะครับ <laughs> ว่า ซื้อเหล็กมาทำอย่างนี้เหล็กไปส่งขายดีกว่าพ่อ <laughs> ดีไหม เนี่ยคนงานมีแล้วหนึ่ง เต้ยก็ตัดเหล็กพี่ก็ดัด เป็นรายได้เสริมของครอบครัวดีไหม บิ๊กยิ้มไม่ออกเลยเหรอ อันเดียวแล้ว <laughs> อันเดียวแล้วอันเดียวแล้ว
อย่ากวน
นะ
อย่ากวน
อย่ากวนอ๋อ ได้เวลาเล่นมั่งเลย แทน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 ตบมือให้เด็กเก่งหน่อย ก็เก่งเหมือนกันนะ บอกปุ๊บสอนงานปั๊บรู้ปั๊บ <laughs> เข้าใจง่ายนะเนี่ย
ไอ้ที่ฐานเสาอะ ทำให้แข็งเลย ฐานเป็นแข็งแล้วเดี๋ยวเสาเรามาตั้งตีนเฉยๆนี้ เอาตีนมา เชื่อมแบบนี้เลย
โอ้
เป็นเสาสูงเลย
โอ้
ฐานเสาข้างล่างมันแข็งเอาเศษเหล็กมาทำ
อืม
ไม่ต้อง ซื้อเหล็กมา
เตรียมลุยงานค่ะวางท่อ เพื่อจะต่อครัวเองค่ะอันนี้ช่างใหญ่ทำงานเองค่ะ เราไม่จ้างใครเราจะทำเอง มีปูนมีทรายมีท่อ อ๋อเหล็กเส้นที่พ่อว่าเส้นนี้เหรอ หนูนึกว่าเส้นไอ้นั่นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่น้ำมะพร้าว
ของพี่ใช่
อย่าตาบิ๊กตอนที่ฉันถามเองไม่เห็นบอกว่าจะเอา
ฮะพูดเลยว่าไม่เอา
เต้ยได้ยินในใจอ่ะ
เอา
อุ้ยได้แล้วบิ๊ก อุ้ยเนื้อสวยเลย
เนี่ย ตอนแรกจะยื่นมาให้บิ๊กอะบิ๊กเห็นไง หวานไหม
อร่อย ไม่เอาลูกนั้นมาตา ซื้อของมาแล้วเตรียมลุยทำหลังบ้านเองจ้าต่อครัว ต่อครัวอันนี้บ่อน้ำทิ้ง เวลาล้างมือล้างจาน จะต่อครัวเองค่ะ ไม่จ้างช่าง ช่างใหญ่ทำเองเลย ปูน ทรายหิน ช่างทำ ที่จะต่อครัวเองโดยที่ไม่จ้างช่าง อันนี้บล็อก โอ้ ใส่เป็นฐานวางที่เสาบ้าน อันนี้พ่อเชื่อมใส่อะไรคะ ตัดไว้ตัดเหล็กเหรอ อ๋อ โต๊ะ ไว้ทำงานดัดเหล็กค่ะ ที่ดัดเหล็ก โมดิฟายทำเอง นี่ค่ะ ที่ดัดเหล็กค่ะอุ้ยจุ้ยมาเอ้ยตกใจหมด ชนหน้าต่าง เลย ไหม เหมือนมันจับไม่ติด ผู้ช่วยช่วยดู ทำไม่ถูก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ก็จะทำ ฝนก็กำลังจะมา มืดมาแล้วค่ะ ค่ะ บรรยากาศ ตัดยาวไหม
อืม
พ่อยาว
ตัวอย่าง
เอาวัดแล้วก็ตัดเลย โอ้ ถนัดหรือเปล่าเนี่ยอยู่ฝั่ง
เอามือตัดข้างไหน
ข้างขวา
มานั่งข้างนี้ไงเทียบเลย นั่งข้าง
โอ้ดัดได้เยอะแล้วนะเนี่ย ไฟต้องเอาสปอตไลท์ไหมมองเห็นหรือเปล่า เสร็จแล้วจ้า ผลงานที่ได้ นี่คือผลงานที่ได้ ทั้งหมด ตัดไป61 60เท่าไหร่เมื่อกี้62 63ไหม60กว่าอัน โอ้60กว่าอันนั่นน่ะ ต้มมันนั้นหนูใส่แต่รสดีอย่างเดียวไปแล้วนะ ใส่รสดี
แต่ทำไมไม่ดู
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่ใส่ไม่ดู
อ้าวเทน้ำทิ้งอย่างนั้น ใส่รสดีไม่ได้เหรอ ฉันไม่ทำเนื้อวัวเองอย่ามาใส่หลายเต้ยนะจะไม่เคยทำ อันนี้ผูกเสาใช่ไหม เตรียมทำเสา เตรียมเก็บของกลับบ้าน พ่อทำเสาใหญ่ไหม เสาอะ
ชอบตอก
ฮะ เอาเท่าปลอกนะ